นะคะ
อ่ะเริ่มยังคะ อ่ะสวัสดีค่ะนะคะค่ะวันนี้นะคะ ตัวดิฉันเองนะคะ มาเยี่ยมสวนป้าตุ้มนะคะ หลังจากที่เรานะคะ รีวิวนะคะสวนลิ้นจี่ของเรานะคะ มาเปิดสวนให้คนมาชมสวนนะคะ นี่คือป้าตุ้มเจ้าของสวนนะคะ วันนี้มาถามความรู้สึกนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ หลังจากที่เราโพสต์ลงไปแล้วนะคะ มันเรียกกระแสมามากน้อยแค่ไหนนะคะอาอยากให้ทุกท่านชมรับชมรับฟังจากเสียงของป้าตุ้มได้นะคะค่ะป้าตุ้มคะ
ค่ะ
เป็นยังไงคะหลังจากที่เรามารีวิวให้นะคะ มาลงสื่อโซเชียลให้นะคะค่ะ
ได้รับผลตอบแทนที่ดีมากค่ะ นี่คือผลตอบแทนกับเจ้าของสวนนะคะ
ค่ะ
คือพี่น้องในชุมชนไกลด้วยนะคะ ไม่ใช่เฉพาะชุมชนตอนนี้
ค่ะ
ให้ความสนใจมาให้กำลังใจมาเยี่ยมมาชมมาชิม
ค่ะ
มาซื้อกลับบ้านไป
ค่ะ
มากมากจริงๆค่ะเฉพาะช่วงที่เปิดสามวันนี้เนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ผลผลิตลิ้นจี่ที่ออกจากสวนนี้เนี่ยไม่น้อยกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย กิโลนะคะ
โอ้โหนะคะ
ซึ่งเราขายกิโลละสามสิบบาท
ค่ะ
นะคะ ที่คิดที่คิดแค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กิโลเนี่ย เวลาขายเนี่ยนะคะ สมมุติว่าชั่งได้ สี่จุดห้า กิโลเนี่ย จุดห้าตัดทิ้งนะคะ เพราะฉะนั้น
อ๋อคิดได้สี่กิโล
<laughs> คิดแค่สี่กิโลค่ะ
อืมนะคะ
นะคะ แล้วก็
ค่ะ
พอถ้าซื้อไปเยอะๆเนี่ย นอกจากตัดทิ้งแล้วก็ยังมีการ ลดราคาให้อีกนิดหน่อย
ทั้งแจกทั้งแถมใช่ไหมคะ
ทั้งแจกทั้งแถมนะคะ
ค่ะ
ก็อยากกราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่เกี่ยวข้องกับการเปิดสวนในครั้งนี้
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ
แล้วก็อยากกราบขอบพระคุณ
ค่ะ
ญาติพี่น้อง แล้วก็ท่านผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมทุกท่านนะคะเออถือว่าให้ความเมตตา
ค่ะ ค่ะ
ถือว่ามาให้กำลังใจ
ค่ะ
เกษตรกรแก่ๆได้ดีมากทีเดียวนะคะแต่ก็ผลผลผลตอบแทนเนี่ยดีมากจริงๆค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ อ่าค่ะ
ค่ะ
อ่าขอถามเป็นจำนวนเงินค่ะ
จำนวนเงินค่ะจำ
อ่าค่ะ เท่าไหร่คะ
จำนวนเงินเนี่ยตอนนี้หนึ่งหมื่นเอ้ยเอ้ยห้าหมื่นหนึ่งพันบาทค่ะ
อ๋อสองวันสองวัน
ห้าหมื่น สองวันครึ่ง
สองวันครึ่งนะคะ
สองวันครึ่งค่ะ
ห้าหมื่นกว่า
ค่ะห้าหมื่นกว่าค่ะ
โอ้โห ก่อนหน้านั้นไม่ได้รวมใช่ไหมคะ
ไม่ไม่ได้รวมก่อนหน้านั้น
โอ้โห
แล้วก็ยังไม่รวมลิ้นจี่ส่วนที่เหลืออยู่บนสวนเนี่ยมีอยู่นะคะแต่
อ๋อยังมีอยู่เหรอคะ
ค่ะแต่ที่ปิดสวนเนี่ยก็เพราะว่า
อ๋อ
ลิ้นจี่นะอยู่สูงนะคะ ต้องปีนต้นขึ้นไปเรื่อยๆกิ่งลงมา
ค่ะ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 
เกรงว่าจะไม่สะดวกสำหรับผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชม
ใช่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 
นะคะแต่ถ้าท่านใดมีความสามารถที่จะ ขึ้นไปเลื่อยกิ่งลงมาเก็บเองได้
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
สวนก็ยินดีนะคะ ค่ะ
ก็ฝากทุกท่านด้วยนะคะลูกค้านะคะที่อยากมาจะมาเที่ยวสวนป้าตุ้มนะคะอารินจียังพอมีได้กินอยู่นะคะไม่ใช่ว่าจะหมดเลยนะคะแต่ที่เราปิดเนี่ยนะคะเราเกรงใจว่าทุกท่านมาแล้วจะผิดหวังในการที่เก็บแบบต่ำๆใช่ไหมคะคุณป้า
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ นะคะค่ะเพราะฉะนั้นก็ขณะที่ตัวดิฉันอยู่ตรงนี้นะคะเนี่ยยังมีลูกค้านะคะเนี่ยมาปีนขึ้นอยู่เลยนะคะเดี๋ยวนี้กำลังเก็บกันอยู่นะคะค่ะก็อยากให้ทุกท่านนะคะฟังจากปากของป้าตุ้มเองนะคะว่าหลังจากที่เรานะคะลงสื่อโซเชียลให้นะคะว่า ขายแค่สองวันครึ่งนะคะ ได้เงินไปห้าหมื่นกว่าบาทนะคะ ยังไม่รวมที่ขายไปก่อนหน้านั้นนะคะ ค่ะ ก็อยากจะให้ป้าตุ้มบอกนะคะ ว่าปีหน้านะคะ เราจะเปิดสวนแบบนี้อีกไหมคะ
เอ่อเปิดค่ะ แต่ก่อนที่จะไปถึงปีหน้านะคะ
ค่ะ
ปีนี้ก็ต้องเอ่อกราบขออภัยทุกท่านที่เราไม่ได้เตรียมอำนวยความสะดวก
ค่ะ ใช่
ให้เท่าที่ควรนะคะ
ค่ะ
วันแรกที่มาท่านก็ไม่ได้มีน้ำดื่มนะคะ เรามาคิดได้ในวันที่สองนะคะไม้ที่จะสอยเลื่อยที่จะเลื่อยเนี่ยเราก็มาเตรียมให้วันที่สองแต่มันก็
ค่ะค่ะ ใช่ ค่ะ
มันมันก็ไม่เพียงพอนะคะ
ใช่ค่ะ
ไม่สมบูรณ์ ไม่คิดว่าญาติพี่น้องนะคะเอ่อ จะมาให้ความสนใจกับสวนนี้มากมายขนาดนี้
ค่ะค่ะใช่ใช่นะคะ
ปีหน้าจะทำให้สมบูรณ์กว่านี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อะไรที่เป็นข้อบกพร่องจดไว้แล้วค่ะ
ค่ะค่ะ อ่า ได้ยินว่ายังเหลือมะไฟอยู่ใช่ไหมคะ
มะไฟเนี่ยนะคะแต่ละปีไม่น้อยกว่าสองตันนะคะถ้าจำนวนต้นเนี่ยมีแค่สิบเอ็ดต้น
คะ อ๋อ
แต่ผลผลิตของมะไฟ
โอ้โห
รวมกันแล้วไม่น้อยกว่าสองตันนะคะ
ค่ะ รสชาติเป็นไงคะมะไฟ
มะไฟหวานมากและลูกโตมากนะคะ
อ๋อเหรอคะอ่า
ค่ะ
มัน มันจะเก็บผลผลิตได้ประมาณไหนคะ
ประมาณสิ้นเดือนพฤษภาค่ะ
อ๋อสิ้นเดือนพฤษภานะคะอีกเดือนหนึ่งเนาะ
อีก อีกเดือนหนึ่งค่ะอีกเดือนหนึ่งค่ะ อีกเดือนหนึ่งค่ะ
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้น
ตอนนี้เริ่มเหลืองแล้วค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าว่ามันใกล้จะกินได้แล้ว ให้ป้าตุ้มส่งข่าวทางอบตเรานะคะ
ค่ะ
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 เรายินดีนะคะ
ค่ะ
ค่ะ เราก็จะพาทุกท่านมาชมสวนมะไฟกันต่อนะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ปีนี้จะขายกิโลเท่าไหร่คะ
มะไฟกิโลละสิบบาทค่ะ
ค่ะ สิบบาทนะคะ
กิโลละสิบบาทค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะ โอ้มะไฟนะคะ ดิฉันขอการันตีนะคะ ว่ามะไฟเนี่ยลูกใหญ่นะคะ แล้วก็หวานด้วยนะคะ อยากให้ทุกท่านนะคะ ได้ชิมนะคะสวนมะไฟของป้าตุ้มนะคะ